สวัสดีค่ะมาอยู่กับช่องของแม่ Aoyfreestyle สไตล์แม่อ้อยอีกเช่นเคยนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะแม่อ้อยก็จะมาพูดถึงผลงานที่กำลังจะมาถึงอีกเร็วๆนี้นะคะสำหรับหนุ่มโก้วศินนะคะ ซึ่งงานนี้ค่ะ ประกบคู่กับมินพีชญาค่ะ คาดว่าน่าจะปีหน้าได้ชมกันแน่ค่ะ โก้กับการถูกดันโดยนางเอกสาวสวยเบอร์ใหญ่ลำดับต้นๆช่อง 7 HD กับการร่วมงานกันครั้งแรก กับละครที่มินร้องขออยากเล่นบทแนวนี้ ซึ่งเป็นบทที่นางเอกสาวไม่เคยเล่นมาก่อน แถมแว่วๆมาว่าประกบกับพระเอกดาวรุ่งอีกคนด้วยนะ เอ๊ะ แอดใบ้พระเอกคนนี้ไปแล้วด้วย มาในส่วนของโก้เบาๆ มาถึง2เรื่อง อีกเรื่องแอดก็เคยใบ้ไปนานมากแล้ว มาเรื่องมินโก้ต่อ เอาเป็นว่าแนวละครปัง ค่ายใหญ่ด้วยนะ แต่ค่ายนี้แอดแอบกลัวเรื่องบท แต่ก็แย้มๆมาว่าคนเขียนบทคนนี้ทำละครปังมาหลายเรื่องละ ก็อุ่นใจไปครึ่งหนึ่ง แนวละครปัง พระเอกประกบปัง นางเอกปัง ละครปัง ชื่อละครถ้าบอกไปทุกคนต้องร้องอ๋อ เรื่องนี้นี่เองมินอยากเล่น แย้มแย้มไม่ใช่รีเมค เป็นหนึ่งในฤทธิ์แอดเกียนเคยใบ ซึ่งจากที่แอดมินเพจเคยใบ้มานี่นะคะ ลำดับแรกก็คือเป็นละครใหม่ค่ะ แน่นอนค่ะเมื่อเป็นละครใหม่ดังนั้นต้องไม่ใช่ละครรีเมคนะคะ และละครที่มีแนวโน้มจะทำมีเรื่องอะไรบ้างนะคะ ซึ่งแม่อ้อยค่ะก็เคยได้ทำคลิปไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ก็จะมี 6 เรื่องสำหรับเรื่องที่ผู้เขียนบทนะคะ มีการพล็อตเรื่องขึ้นมาใหม่ค่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูคลิปด้านบนนี้ได้เลยนะคะ และแม่อ้อยจะขอพูดคร่าวๆก่อนแล้วกันนะคะสำหรับเรื่องที่ทางแอดมินเคยพูดถึงเรื่องช่องมีแนวโน้มที่จะทำใหม่ในอนาคตนะคะ ก็น่าจะประมาณปีหน้าค่ะ และแม่อ้อยค่ะก็ได้เรียบเรียงไว้มีอยู่ 6 เรื่องด้วยกันนะคะ เริ่มตั้งแต่เภตรานฤมิตร ซีรีส์เบญจมรณา สร้อยนาคี บ่วงวิมาลา ซึ่งก็เป็นภาคต่อจากโซ่เวรีนะคะ เกาะรัก แล้วก็เรื่องรอยรักเรือนแรมค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ถ้าอยากทราบรายละเอียดอะไรเพิ่มเติมนะคะ ก็เดี๋ยวแม่อ้อยจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วกันค่ะ ซึ่งจากที่แอดมินใบ้มาอย่างนี้นะคะ โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยแม่อ้อยคิดว่าเรื่องที่น่าจะมาประกบกัน ก็น่าจะเป็นเรื่องสร้อยนาคีหรือเปล่า อันนี้ก็ยังไม่แน่ใจนะคะ แต่เป็นความคิดเห็นส่วนตัวค่ะ เพราะจากการวิเคราะห์ตั้งแต่ต้นมาแล้วเนี่ยน่าจะเป็นมินพีชญาค่ะ เพราะก่อนหน้านี้ค่ะก็เคยมีข่าวแว่วๆมานะคะว่าจะมีมินมาปะทะกับทิสา ซึ่งจะเป็นเรื่องนี้หรือเปล่านะคะ ไม่แน่ใจ โอเคค่ะ ก็น่าจะประมาณนี้นะคะสำหรับหนุ่มหล่อโก้วศินค่ะ ที่หลายๆคนนะคะเรียกร้องให้เป็นพระเอกหลังข่าวนะคะ เราก็น่าจะได้เห็นผลงานของเขาในเร็วๆนี้นะคะ ก็น่าจะปีหน้าค่ะ ซึ่งมีอีก2เรื่องค่ะที่เราน่าจะได้ชมกันค่ะ ยังไงก็ถ้ามีข่าวคราวความคืบหน้าเพิ่มเติมยังไงแล้วเดี๋ยวแม่อ้อยจะนำมาเล่าให้ฟังอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะคะ โอเคค่ะ ชมแล้วยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ คุณจะได้ไม่พลาดในการชมคลิปแรกก่อนใครค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ